สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในไร่นะคะ แต่ว่ากำลังจะเดินทางกลับนะคะ ก็อยากถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูค่ะว่า นี่ก็คือข้าวไร่บนดอยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็คือเราจะแข่งกับฟ้าร้องค่ะ เราไม่รู้ว่าถนนที่เรากลับนะคะ
อืม
มันจะดีไหมลุ้นนะคะลุ้นขอภาวนาว่าอย่าตกเลยค่ะ เพราะว่าถนนที่เรากลับก็คือมันจะลื่นมากเนาะเนาะปิ๊งเนาะ
ใช่
นู่นผู้เฒ่าก็นำหน้าตลอดเลยนะคะ คนรู้ทางก็เงี้ยแหละ
เออ
คน คนรู้ทางก็อย่างเงี้ยแหละ
อ้าว
นี่นะคะ เรามาหาคุณลุงคุณป้านะคะ ได้ของฝากกลับมาเยอะมาก อันนี้มันเป็นมะเขือมะเขือที่มันขมๆอ่ะ
อืม
มะเขือกระเหรี่ยงนะคะไม่ใช่มะเขือเทศนะคะ
อืม ค่ะ
มันมันอาจจะหน้าตาเหมือนฟักทองหรือว่ามะเขือเทศนะคะ แต่มันเป็นมะเขือค่ะ
อืม เออหนูก็คิดว่ามะเขือเทศ
<laughs> มันก็มะเขือเหมือนกันแหละ <laughs> แต่ว่าพ่อพ่อกับแม่ชอบกินนะคะ หนูไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันขมค่ะ
อืม
ขมเป็นยาหวานเป็นลม
<laughs>
บรรยากาศลมเย็นๆนะคะ
ใช่
กินข้าวเสร็จก็
ใช้พลังงานต่อเลย
อิ่ม อิ่ม นี่ก็จะเป็นแตนดอยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ออกช่วงนี้นะคะ มันจะออกช่วงที่แบบใกล้ๆเกี่ยวข้าวนะคะ
อืม
พอเกี่ยวข้าวก็พอดีเลย เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ แล้วเราจะไม่ลงไปข้างล่างอีกนะคะ เพราะมันมีทากเยอะค่ะ
เมื่อกี้เราเดินไป
ใช่ ดีเมื่อกี้ที่เขาป้าเขาบอกให้ขึ้นมาทางนี้นะ ถ้าไม่ขึ้นถ้าเราเดินตรงนู้นนะ
โอ้โห
น่าจะมีสักสิบตัวที่ขึ้นเราอะ
ใช่
ขึ้นเรา อุ้ยหมอกกำลัง ไหลผ่าน
เนาะโอ้โห สวยมาก
กำลังไหลแบบ เอาผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากลับมาตัวไหน เดี๋ยว
โอเคค่ะ ทางก็ว่าเสียวนิดนึงนะ
เสียวเนาะ
นะแต่พี่มดชิวๆอยู่
เสียวกลิ้งเหมือนกัน ได้ไหม
พี่มดถือก่อน
นี่น้องฟริ้งของเรา
ฮึบฮึบฮึบ
ว้าวไป
เนี่ยปะ
ให้น้องฟริ้งไปเลย
นี่ทางที่เราขึ้นมาตอนแรก
ใช่เราขึ้นมาตอนนี้นะคะ เราเดินมาถึงตรงนู้นเราเจอท่าขนาดนี้ ถ้าเราไปดงอะไรก็ต้นบอนนะคะ น่าจะแบบเยอะกว่านี้ <laughs> น่าจะเต็มตัว
ทั้งตัวทั้งตัว
พี่น่าไม่คิดจะรอนุ่งน้องเลยเหรอ
รีบรีบเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่รอเขาไง
<laughs> กลับไปก็ได้ไก่ตัว <laughs> นี่มาขับรถได้นะขับมอไซค์มาแต่เราไม่มี เราไม่มีมอไซค์ ไม่คิดจะรอน้องนุ่งเลยเหรอ คะ
กำลังจูจี้กันอยู่เห็นไหมเนี่ย
จูจีกับหมาอยู่นั่นแหละ
นี่ไง
อ๋อ
นู่น บอกว่าให้พี่น่าจะเต้นสเต็ปให้ดูสักสเต็ปนะ
ยังไม่ได้ว่าว่าว่าเอ๊ะโชว์ดิ โชว์โชว์หน่อยท่าชุดสวยชุดสวย โชว์บอยเอ๊ะหน่อยนะโชว์โชว์บอยนี่นี่โชว์บอยเอ๊ะกันหน่อย
ช่วยช่วยยังไง
โชว์บอยเอ๊ะหน่อย
ว่าเอ๊ยยังไง
เอ๊ะเอ๊ะ
บอยเอ๊ะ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 
กายภาพ
กายภาพบำบัด เมื่อเช้านี้บรรยากาศดีมากเลยนะ ตอนนี้บรรยากาศแบบ เหนื่อย
ค่อยเดินค่อยเดินเจ๊
ว้าว
มาที่มาเจมด
หนูว่าหมาตัวนี้พี่เอากลับบ้านเถอะ
ก็ดีเหมือนกันนะของให้ดีกว่าล่ะ
<laughs> ไปบ้านไหนโดนกัด <laughs> ไก่โดนกัดตลอดพี่แน่ต้องได้ออกค่าไก่
จ่ายค่ะไก่อุบานแน่
<laughs> นี่นะคะทุกคนพอมาถึงตรงนี้นะคะก็จะเป็นเถียงนาของคุณลุงคุณป้าอีกคนหนึ่งนะคะที่ ที่เป็นญาติน้องเองค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นไผ่ที่ สูงแล้วก็ใหญ่มาก นี่นะคะ
พูดอะไรเนี่ยช้าจัง เขาไปไหนอีกอะ
นู่นคุณลุงคุณป้ามาอยู่ในนาเอ้าแล้วแล้วฉีละ
เขาได้เมียพี่แล้วเนี่ย
<laughs>
เมียพี่ พี่อุตส่าห์จะได้อยู่กับเมียพี่ที่กระท่อมแล้วนะ
ไปกราบหมาเขาไงไปกราบไก่เขาไง
ไก่ไก่เขา เขายังรู้ไก่เขาไปยัง
อ่ะพ่อไปดิ
บอกเดี๋ยวพี่ใจขาไก่
ไอเอ๋ไอเอ๋แม่ขี้กดแล้วซ้อนเลยล่ะ
เดี๋ยวพี่ใจให้ไก่พี่เอาไปกินหมดแล้ว
อ่ะแต่สักกุลอยนะเปื่อย ไม่ให้ ตะกี้น่ะ
Ito no
อ๋อ พี่แน่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าพี่แน่ไม่มาเจอนี่ก็คือหมากินไก่หมดแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่เจนดี้พี่ยังได้กินครึ่งเลย
เดี๋ยวเราให้หมูหมูต้องให้หมูคุณลุงไหมหรือว่าต้องให้บ้านไหน
แล้วแต่ค่ะให้ให้หมูก็ได้
แม่ก็ได้เออ หมูแลกไก่
นี่เทาะ หมูแลกไก่
เดี๋ยวว่าจ่ายค่าไก่นะฮะ หมูแลกไก่บอกเขาแต่ว่าเดี๋ยวจะ
อ่ะแต่สันแหละช่องของไปแลกออกมา
เออเดี๋ยวทำกับข้าวได้ไหม กินแล้วเรากินแล้วบอกเรากินแล้ว
กินละ
เราซื้อ
อ๋อเรียอ๋อเรีย
โอ้
ภาษากินแล้วนะเรีย
เดี๋ยวจ่ายค่าไก่บอกเดี๋ยวจ่ายค่าไก่
นี่
ค่าไก่ที่เราเอาตัวเท่าไหร่เนี่ย ยืมตังค์หน่อยลูกหมดฮะ
เขาไม่เอา เต้นช่อนสกีเปื่อยไปหรอ
เอาเอาเป็นอันเนี้ยเอาเอาเอา
ไม่เอาพี่
น่ะ ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวขี้ขี้ชิแกขี้ตะปอ
เกรงใจ เอาร้อยเดียวพอเอาร้อยเดียวพอร้อยเดียวเอาค่าไก่ อ่า
บอกเอาบอก กินกินกินอย่างนั้นแหละพี่
อ๋อแต่บึ้แต่บึ้ แลกกันไก่แลกหมู คือเยมด
เขาไม่เอา
กำลังไม่มีตังค์เลย
นี่นะคะมาอยู่ที่เถียงนา ปุ๊บบาเกียโดยผู้ขอว่าอันแรกพ่อไป
พ่อเว้ย
นี่นะคะก็จะเป็นเถียงนาของคุณลุงคุณป้านะคะ
ตอนนี้ไม่มีเลยนะ
ข้างๆก็จะเป็นนาข้าวค่ะอย่างสวยงามเลยค่ะตอนนี้ฝนก็เริ่มใกล้จะมาแล้วนะคะเมื่อกี้ฟ้าร้อนดังมากค่ะ ก็เพียนแน่ก็ไก่แล่หมูไปแล้ว
ไม่ใช่ต้องไปดูคลิปไปไป
น้องฟรี
สั่งมาไปได้ไก่
น้องฟรีนู่นนู่นพี่มีสร้อยให้พี่แน่อันหนึ่งอ่ะ
น่ะ
ไหนอ๋อ
คืออะไรอันนี้ใครกินน้ำชาใช่ไหม
แล้วพี่ลองคือคือมาใช่ค่ะให้กินน้ำชาค่ะ
อ๋อที่ อ๋อที่
กินอ๋ออ๋อที่คลอที่คลอใช่เขากินอย่างนั้นแหละพี่
อ๋อที่ เอาล่ะ
โอ้คงไม่ใช่เกิดนั่นนะเขาจะให้พี่กินในน่ะถังสีเหลืองๆอ่ะ
พี่มาลอง เอ้ยไม่ใช่ อ๋อที่อ๋อที่ มารยาทเขาต้องกินเพื่อเป็นมารยาทหน่อย
อืม อ๋อที่คลออ๋อที่คลออร่อยไหมคะ
อร่อยฟาดดีอ่ะ
ไปดีนะคะ คาร่าเออ แต่คาร่าอีกค่ะคาร่า
สายบ้านได้ชอลอยชอเนี่ย
บุเคสาอ๋อเขาเขาให้ไม่ใช่ข้าวโพดเขาจะให้ไก่
อ๋อเขาไปอ๋อไปเก็บลูกอะไรลูกเดือยเหรอ อ๋อ อ๋อ
เขาจะให้ไก่แต่
ไก่ไม่อยู่
ไก่ไม่อยู่เออ
ไก่ไปตัว
ดูหมาทำหน้าเศร้า นี่นะคะก็จะเป็นนาข้าวนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก และตอนนี้ไก่ก็อยู่ในท้อง
พร้อมลงกันแน่
อิ่มเลย
ท้องคนนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรานั่งคุยกับคุณลุงคุณป้าแป๊บนึงนะคะก่อนที่เราจะเดินทางกลับค่ะแต่ว่าน่าจะแค่แป๊บเดียวนะคะเพราะว่าฝนกำลังจะมานะคะ
อืมเดี๋ยวกลับมาได้นะ
ข้างล่างก็จะเป็นห้วยเล็กๆนะคะ เออ เด็กเกนะ
ขอร้อยลูกนี่รอเนี่ย
เดี๋ยวบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเรากลับก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกค่ะ
แต่อดด้วยแล้วนี่
เออตับเรื่องมึงอ่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะคะได้ของ ติดไม้ติดมือเยอะมากเลย คนที่นี่ใจดีนะคะ ดูน้ำตก ไหลเย็น นี่ค่ะบรรยากาศทุ่งนา สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง สวนใส่ผ้าถุง สไตล์ลูทุ่ง ค่ะบรรยากาศกลางทุ่งนานะคะ ก็สามารถมานอนได้นะคะ แต่ว่าไกลหน่อยค่ะ ไปแล้ว กลับกันเถอะค่ะ นี่นะคะฟ้าร้องได้ยินไหมคะทุกคน ถ้าว่าเรารออีกนิดหนึ่งคือถ้าฝนตกนี้ก็คือ เดินทางกลับลำบากนะคะ ระหว่างทางกลับนะคะก็จะมีควายนะคะรองต้อนรับค่ะ <laughs> ไปแล้ว เอาพี่แน่นไล่ควายทำไม <laughs> จริงเหรอ มีไปฝูงเลยเหรอคะ ฟ้าก็ร้อง ลมก็มา โอ้โหลมแรงมากเลยค่ะ ว้าว มีทั้งพ่อมีทั้งแม่มีทั้งลูกอู้เขาสวยมากเลยอะ <laughs> ขอทางหน่อย <laughs> น่ารักมากเลยควายมองหน้าค่ะ ชื่ออะไร ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย เฮ้ย <laughs> อย่า ไม่ได้
เดินตามอ่ะ
ควายพวกเดียวกันไง
ก็ไม่จะเดินตามทำไม
ขนตางอนมากเลย
ดู
อะไรพวกเธอ
มาสิแน่จริงมาเลย มาเลย เมื่อกี้นี่อย่าซ่าไม่ได้ตอนนี้ซ่าได้แล้วข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ งวกงวกงวก
น้อง
น้องน้องโตแล้ว
น้องโตแล้ว
ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเรารีบกลับกันดีกว่านะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบายน้องฟริง
บ๊ายบายค่ะ
ผู้เฒ่ากับกาแฟของเขาหนึ่งแก้ว <laughs> เดินไปเอา
อืมเดินตูดบิดไหมล่ะ
เดี๋ยว